ราชโอรสกบฏ กษัตริย์ดาวิดทรงมีภรรยาหลายคน โอรสและธิดาของพระองค์จึงเป็นพี่น้องต่างมารดากัน บางคนอิจฉากันเองและทะเลาะกันบ่อยๆ ครั้งหนึ่ง อัมโนน ราชโอรสคนโตของกษัตริย์ดาวิดได้ทำร้ายน้องสาวของอับซาโลม ราชโอรสอีกคนหนึ่ง ทำให้อับซาโลมโกรธแค้นมาก เมื่อมีโอกาสเขาจึงให้คนรับใช้ของเขาฆ่าอัมโนนเสีย ถึงแม้จะไม่ได้ลงมือฆ่าอัมโนนด้วยตนเอง แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ฆ่าคนตายอยู่ดี อับซาโลมจึงต้องหนีไปเป็นเวลา3 ปี เพราะกลัวกษัตริย์ดาวิดจะลงโทษเขา กษัตริย์ดาวิดทรงกริ้วอับซาโลม แต่เมื่อเวลาผ่านไปพระองค์ทรงคิดถึงราชโอรสของพระองค์ โยอาบจึงช่วยทูลเกลี้ยกล่อมให้ทรงอนุญาตให้อับซาโลมกลับมา แต่กษัตริย์ดาวิดตรัสว่าอับซาโลมจะต้องอยู่แต่ในบ้านของเขาเองห้ามมาให้พระองค์เห็นหน้า อับซาโลมอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มถึง2 ปี โดยไม่ได้พบหน้าพ่อเลย เขาจึงขอให้โยอาบช่วยทูลให้กษัตริย์ดาวิดเปลี่ยนพระทัย ในที่สุดกษัตริย์ทรงอนุญาตให้อับซาโลมไปพบพระองค์ได้ แม้ว่าอับซาโลมจะได้พบพ่อแล้ว แต่เขายังไม่ให้อภัยพ่อที่ไม่ยอมรับเขา จึงคิดที่จะแย่งชิงราชอาณาจักรจากกษัตริย์ดาวิด อับซาโลมเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี ผมยาวดกดำและตัดผมปีละครั้ง ประชาชนชอบเขา เขาจึงเริ่มนำประชาชนให้หันมาจงรักภักดีต่อเขาแทนกษัตริย์ดาวิด อับซาโลมไปที่เมืองเฮโบรนเพื่อรวบรวมพรรคพวกจำนวนมาก ให้บางคนช่วยเป่าเขาสัตว์แล้วให้ทุกๆคนตะโกนพร้อมๆกันว่า อับซาโลมราชาแห่งเมืองเฮโบรน